โอเคขอสวัสดีนะครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับนะครับผมเข้าสู่ช่อง Hmutu Channel เนี่ย วู้เนี่ยวันนี้นะครับผมจะพามาจับเนาะเจ้านกจิ๋วนะฮะ เจ้านกจิ๋วพลังช้างสารนะครับผมไม่แน่ใจว่าชื่อมันอ่านว่า Archaeopteryx หรือเปล่านะครับผมแต่คิดว่าจะใช่นะคิดว่าน่าจะใช่นะผมเป็นไดโนเสาร์ ขนาดเล็กนะครับผมเป็นไดโนเสาร์แบบเหมือนไก่อ่ะ นะฮะเหมือนไก่ป่านะครับผมขนาดเล็กเนาะมันจะชอบแบบบินอยู่บนเกาะอยู่บนแถวๆต้นไม้ป่าไม้แดงนะฮะ แล้วพอไอ้เจ้าช่วย <laughs> เจ้าไดโนเสาร์ตัวนี้นะครับผมเขาจะชอบกินคริสตินเป็นอาหารนะครับผมเนาะแล้วก็ถ้าเป็น kibble เนี่ยจะชอบเป็นของนกเป็ดน้ำนะครับผมซึ่งมันหายากนะ ผมก็ยังไม่เคยจับไอ้นกเป็ดน้ำมาแล้วก็ หาไข่มันไม่ได้นะผมหลักๆก็เห็นมันอยู่แต่ในน้ำนะฮะก็เลยเอาเป็นว่านะครับผมวันนี้ผมจะใช้คิตตินในการจับมันแล้วกันนะครับผมแล้วคิตตินผมจะหาจากที่ไหนนะครับผมไม่ยากนะฮะหาจากในที่ของเขาตรงนี้เลยนะฮะมันจะมีพวกแมงป่องเนาะ พวกแมงป่องอยู่เราก็จะไปฟาร์มจากเอ้ยตัวนี้ก็ได้นี่ตัวนี้ก็ได้คิตตินอ้าวหาย ไปเลยเหรออ้าวชิบหายแล้ว ไม่ได้ฟาร์ม <laughs> ไม่ได้ฟาร์มเฉยนะฮะนี่ไงแมงป่องนะครับผมเดี๋ยวผมจะลงไปฟาร์มคิตตินเนี่ยผมจากพวกแมงป่องเอ้าเดี๋ยวทำไมสเตโกไปบวกล่ะ เอ้า ไอ้บ้านี่เฮ้ย ก็มาดิ กลัวที่ไหนแล้ว คนเขาแบบ กำลังพูดดีๆห้าวจังบ้าฮะ ตายหมดนี่แหละนะฮะ เดี๋ยว จะเอาไงโอ้390ครับมาดิ ขอคิดตินหน่อย คิดว่านะผมก็ต้องจะ อะไรเสียงอะไรเดี๋ยว โอ้ raptor เอาว่าเจอพี่เจนแน่มึงเจอพี่เจนแน่ ก่อนจะเจอพี่เจนมึงเจอกูก่อน มาเฮ้ยเดี๋ยว เอาดิ ห้าวนักนะครับเกาะเทคผมเป็นไงบ้างวะเนี่ยโอเคยังเหลือนะฮะเฮ้ยเดี๋ยวทำไมเลือดเราลดเยอะจังวะไปโดนอะไรมาวะเนี่ย เอาไม่เป็นไรเลยครับผม เราได้คิดตินมาที่60นะเดี๋ยวผมจะไปหาต่อนะพี่เจนอยู่ไหนเนี่ย เอาเดี๋ยว <laughs> ทำไมกูไม่ขึ้นนกโอ้มันสูงนะครับผม นี่เลยนะครับผม คิดว่าเราน่าจะเจอมันได้ที่ป่าแดงแห่งนี้นะครับผม แต่ คือตัวมันเล็กอะ <laughs> ทุกคน <laughs> ผมจะหามันเจอได้จากที่ไหนเนี่ยครับผมไอ้พวกแมลงไอ้พวกแมลงอ้าว หายไปเลย คืออะไร ทำไมมันหาย <laughs> โอ้จะฟาร์มคิดดินสักหน่อยนะฮะมันก็หายเฉยเลยนะครับ ไม่เป็นไรนะฮะอ่ะจัดไปไปต่อนะครับผม <laughs> ช่วงนี้นะครับผมคลิปก็อาจจะออกช้านิดนึงนะครับผมเพราะว่าผมติดภารกิจเนาะนะครับผมแล้วก็ที่บ้านผมน้ำมันท่วมนะฮะ <laughs> ก็ต้องขออภัย คุณผู้ชมที่รอคลิปนะครับผมอาจจะช้านิดนึงเนาะแต่ว่า ถ้ามีเวลา กลับมาบ้านเนี่ยนะผมจะรีบทำรีบอัพเลยนะครับผม ช่วงนี้น้ำมันท่วมนะบ้านพี่นะครับน้องๆเข้าใจพี่ด้วยนะ <laughs> น้องบอกน้ำท่วมเกี่ยวอะไรกันฟะนะฮะ <laughs> มันก็ไม่เกี่ยวหรอกนะครับผมแต่เวลาผมไปทำงานนะเนาะแล้วมันแบบ ไปทำงานแล้วมันออกไปในพื้นที่ที่มันเป็นน้ำท่วมอะครับแล้วมันกลับมาบางทีมัน กว่าจะกลับมาถึงบ้านนะฮะมันทำคลิปไม่ทันเนาะแล้วก็เฮ้ยไอ้นั่นเห็นแล้วเห็นแล้วทุกคนเฮ้ยไอ้นั่นก็ใช่นั่นโอ้โหนั่นเลยนั่นเลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงตกใจอย่างนี้เลยเหรอ เหมือนมันจะลงมาเนี่ยผมจะใช้เป็น ลูกดอกนะผมพิษแมงกะพรุนเนาะ โอเค ผมจะไม่ดูเลเวลแล้วกันนะครับผมจะใส่มันเลยนะปรับเขาให้เรียบร้อยครับ เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> มึงตายเลยปะเนี่ยเอ้ยไม่ตายเนี่ยผม นี่เลยนี่ผม อะครีนี่ครับผมออฟนี่ครับผมเทลิกซ์นะ <laughs> จักใจไม่ใช่เด้อนะฮะ <laughs> โอเคครับผมแล้วก็ เขาบอกว่าไอ้เจ้านกตัวเนี้ยนะผมค่าสลบมันจะลงไวนะ ค่าสลบลงไวแล้วก็ต้องจัดไบโอท็อกซิกไปก่อนนะครับผมแล้วก็ระวังให้เขาด้วยนะ มีตัวอะไรหรือเปล่า แต่ว่าคิดตินเราพอปะเนี่ย เดี๋ยวเราไปหาคิดตินเพิ่มดีกว่านะครับผม ส่วนอาเจนผมสั่งซอฟไว้ตรงนี้แล้วกันนะ natural นะก็จะป้องกันตัวเอง ผมกลัวว่าคิดตินที่ผมมีนะมันยังไม่พอนะฮะ เลือดก็ไม่เต็มได้ตู <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวมันเสือไม่ใช่อะไรนั่น โอ้มาแล้วมาแล้วอู้เยอะด้วยมาดิมาดิ มาดิ ล่ะ เสือพี่เสือคิดจะห้าวเลย ก็ตอนนี้นะครับผมแผนของผมก็จะ จัดไว้อยู่นะแต่ว่าต้องดูของที่เหมาะสมนะว่าผมจะทำอะไรแต่ว่าในส่วนของคนที่ขอมาในเรื่องของการรีวิวธนูเนี่ยผม <laughs> กำลังตามเก็บธนูไม้ที่เป็นแบบค่อนข้าง damage โอเคอยู่นะฮะเพื่อจะมาลองรีวิวให้ดูนะ ครับผมส่วนข้อมูลว่าลูกธนูอันไหนใช้ดีกว่ากันอันนี้ผมไม่แน่ใจนะคิดว่าถ้าเป็นลูกธนูเนี่ยน่าจะต้องเป็นไบโอท็อกซิกหรือเปล่านะครับก็เป็นลูกธนูที่ผมใช้อยู่นี่แหละนะฮะสีฟ้าเนี่ยเนาะ ครับ แล้วมันไม่มีแมงป่องให้เลยเหรอเนี่ย ตามหาแมงป่องกันนะครับผมจังหวะนี้ <laughs> โอ้แล้วสำหรับคนที่บอกนะให้แบบ ผมนะครับผม ลงเขาเรียกอะไร speedrun ถ้ำเยติให้ดูหน่อยนะครับผมโดยไม่ต้องแบบเอาสัตว์ลงนะครับผม ก็เดี๋ยวผมทำให้นะครับผมแต่ว่าอาจจะเดี๋ยวหูอาเจียน <laughs> เดี๋ยวไม่เอาไม่เอา <laughs> ซวย มันต้องมาแน่ๆครับผมจังหวะนี้ ดูนะผมปับ ปับ เรียบร้อยอย่าห้าว ปับเรียบร้อยเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะอย่าห้าว ก็เดี๋ยวผมจะลอง speedrun ดูก่อนเนี่ยผมสักรอบหนึ่งถ้าเกิดมันโอเคก็เดี๋ยวจะอัดให้ดูนะครับผม <laughs> ต้องบอกว่า คือถ้ามันมีตัว ขวางทางเราอยู่เนาะในโหมดเยติเนี่ยใน <laughs> โหมดเยติในโหมดบูตอนเนี่ยนะครับผมบอกเลยนะฮะรอดยากนะครับผมเยติก็โหดนะครับผมสัตว์อย่างอื่นก็โหดนะ นะครับผม ก็ไม่เป็นไรนะฮะคุณกล้าขอมาผมก็กล้าจัดให้นะครับผมแต่ว่ารอนิดนึงนะครับ <laughs> ส่วนคลิปนี้จะยังก่อนแล้วกันนะฮะคลิปนี้เดี๋ยวเราไปเล่นเจ้านกตัวนี้ก่อนนะฮะ มันอยู่ไหนวะ เดี๋ยวอะ ฮะ what เดี๋ยว ผมว่ามันอยู่ตรงนี้นะทุกคน เฮ้ยไม่นะ ก็ยิงมันร่วงตรงนี้นี่ มันจะฆ่าสลบ จะลงเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ย <laughs> จริงดิ อ้าว เดี๋ยว คือคิดว่านะผมไอตอนนั้นอะมันอยู่ตรงนี้เลย <laughs> แล้วมันหายไปไหนอะ เฮ้ย ทำไมทำกับพี่อย่างเงี้ย โอ้โหแย่เลยนะครับผมไม่รู้มันหายไปไหนอะ ไม่เป็นไรนะผม มันหายเดี๋ยวไปเอาตัวใหม่ก็ได้นะครับ เฮ้ยคลิปไปแป๊บเดียวเองนะไปเอาคิดตินตรงนี้ <laughs> โอเค ไม่เป็นไรนะครับผม คิดว่ามันจะต้องมีอีกแหละนะฮะ <laughs> โอ้เสียดายอ่ะแล้วแบบมันหาเจอยากด้วยนะครับผม มันเจอแต่ไอ้นกจิ๋วตัวเนี้ยนะฮะ เฮ้ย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  เหมือนเห็นอะไรแวบๆนะครับผมบินบนต้นไม้ใช่ไหม ไม่ใช่นะครับ <laughs> ผมไม่คิดว่าค่าสลบมันจะลงไวขนาดเนี้ย เคยมีคนบอกผมนะครับผมว่าค่าสลบเนี่ยกับค่าอาหารของเจ้านกตัวเนี้ยนะครับผม มันจะลงไวเท่าๆกันนะ ไม่คิดว่ามันจะไวขนาดนี้อดีตก็ไวเกิน <laughs> ไวเกิน นี่ครับ เฮ้ยเดี๋ยวเหมือนเห็นนะครับผม เหมือนเห็นอะไรแวบๆเหมือนเห็นอะไร มันใช่ปะนั่น คงไม่ใช่หรอกมั้งตาฝาดนะครับ มันเห็นอะไรบินตรงเนี้ย แล้วมันหายากด้วยนะ โอ้แล้วก็สัตว์ <laughs> ร้ายเพียบเลยนะครับตรงนี้ จริงป่าแดงเนี่ยก็น่าจะเป็นที่ที่แบบสร้างบ้านได้สวยเหมือนกันนะแต่ผมว่ามัน ต้องวุ่นวายแน่เลยนะครับผม <laughs> คือแบบลูกเราจะได้ไฟทุกวันเลยนะคือได้เก็บเวลทุกวันเลยนะครับผม <laughs> เอาไปต่อนะครับผมว่า ผมไม่น่าเจอมันหรอก <laughs> โอ้ยเนาะ ไปหาคิดตินแค่นี้มันก็หายไปเลยเนาะ ไอ้นกตัวนี้ไอ้นกตัวนี้ เฮ้ยเดี๋ยวไอ้นันคอมปี้ <laughs> คอปปี้ไม่ได้คอปปี้ไม่ได้ต้องนกสิเฮ้ยเดี๋ยว นั่นไงนั่นไงนี่ครับผมเดี๋ยวมันมีตัวอะไรไหม ใช่เลยครับผมนี่ตัวนี้แหละตัวนี้แหละทุกคน จะขวาง ปั๊บ เฮ้ย เอาล่วงครับผม ล่วงเดี๋ยวโอ้โหพลาซือไปไกล อันนั้นคาโน่โอ้200กว่าด้วย200กว่าด้วยนะฮะชิบหายแล้วเราก็ไอไบโอท็อกซิกก็อยู่กับไอตัวนั้นด้วยทั้งทีนี้ผมจะไม่ไปไหนแล้วกันนะครับผม อาเจนไปจัดการตรงนู้น เฮ้ยไม่ใช่อีกตัวนึง คาโน่เอ้ยไม่ใช่ตัวนู้นตัวนู้นเอ้ยไม่ใช่ตัวนี้ นู่น นู่นคาโน่นู่นไป อะไรไอ้คอมปี้นี่ยุ่งจริง ยุ่งจริง โอ้แล้วผมจะเอาอะไรให้มันกินเนี่ย สวยด้วยเนี่ยผมตัวนี้เนาะว้าว เอ๊ไม่ใช่ตัวดันเจียนก็สวยเหมือนกันนะเนี่ยนะฮะ <laughs> ว่าอะไรไปเดี๋ยวตอบแทบตอบแทบแถวนี้เดี๋ยวก็แทงซะเลย จริงๆด้วยนะผมค่าหิวมันจะลงไวเนาะเอาเป็นว่านะครับผมให้มันกินก่อนเลยนะ <laughs> ไม่สนแล้วนะครับผมค่าเทมมิ่งนะจังหวะนี้ นะพี่อาเจนของเรากำลังไฟอยู่นะครับผม ยาคูณ10แล้วก็ตามด้วยคิตตินนะครับผมปับ ปับ อีกทีนึงอีกทีนึงอีกทีนึง อีกทีนึงเรียบร้อยแน่นะฮะ มาเด มีตัวอะไรไหมล่ะแถวเนี้ย มีแต่พาราเซอร์นะครับผม จะหิวง่ายไหมเนี่ย น่าจะอีกนิดนึงนะครับผม เฮ้ยโอ้โหมึงเดินซะ ตกใจหมด นิดนึงนะครับผมอีกทีเดียวได้นะฮะ มับเข้าให้นะผมเรียบร้อยผมแม่ไก่ฟ้านะผมได้มาในเลเวล337นะ ไหนลองดูหน่อยแล้วกันเขาทำยังไง ก็ทำอย่างนี้นะครับผมว้า ว เอ๊ะใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้เจนมาเนี่ย มาอะไรมา <laughs> โอ้ใช้ได้นี่ครับผมนี่เลย ก็ดีนะครับผมเดี๋ยวต้องดูนะครับผมว่าเวลาเราเกาะเนาะเราจะเสีย stamina หรือว่านกจะเสีย stamina นะ คิดว่านะผมของนกเนี่ยของนกนี่ไม่เสียอะไรเลยนะครับผม มันแค่ทำการล่อนเฉยๆนะ แต่ของผมเนี่ยนะครับผม stamina ลดเนี่ย คิดว่าไอ้เจ้านกตัวเนี้ยถ้าเราเกาะมันไปแบบไกลๆเนี่ยนะครับ เราจะต้องตกมาแน่ๆเลยนะครับผม <laughs> ก็เท่นะนี่บินถอยหลังได้ด้วยนะครับทุกคนนี่เงี้ยล่ะเงี้ยล่ะนะฮะ ครับใครอยากจะหาไปลองเล่นนะหาได้ที่ป่าแดงนะผม นกเนี่ยหาได้ที่ป่าแดงนะ วันนี้ก็มาคลิปสั้นๆนะครับผมพามาจับนกนะครับผม นกจิ๋วพลังช้างนะครับ <laughs> ก็น้องเห็นน้องเขาบอกว่าเอ้ยจับให้ดูหน่อยนะครับผมหลาย part แล้วแหละนะฮะ ส่วนผมก็อยากได้มาเล่นด้วยนะเนี่ยก็ กินลมชมวิวครับช่วงนี้ด้วยนี่ดูสามเขาไฟทีเล็กนะผม ไงแต่เราอยู่บนตัวมันเราใช้ของอะไรไม่ได้นะฮะ มันก็จะพาเราล่อนไปเนาะจนกว่า stamina เราจะหมดนะพอ stamina เราหมดเนี่ยนะผม เขาเรียกอะไรอะเราจะร่วงเนี่ยครับผมเราจะไม่มีแรงเกาะมันนะส่วนของนกนี่คือแบบชิวๆเลยนะฮะบินได้ทั่ว map นะผมถ้าเรามีปัญญาเกาะนะฮะ <laughs> ต้องบอกมึงมีปัญญาเกาะไหมล่ะมีปัญญาเกาะก็กูก็มีปัญญาบินน่ะ <laughs> แค่นี้ก็เหนื่อยแล้วเนี่ยผมแถมกินอะไรไม่ได้ด้วยนะเนี่ยไงก็ร่วงนะครับ แต่ว่าผมก็โดดครั้งเดียวเนี่ยมันพาผมมาถึงนี่ได้เลยนะ โอ้สุโก้ยนะครับผม เดี๋ยว อะไรปะนั่นโอ้ raptor มาเรามาลองลง random กันตรงนี้ก่อนนะ <laughs> random หรือ landing วะ กูไม่รู้ละช่างมันนะครับผมมานี่ <laughs> แล้วก็จับวิ่งอย่างนี้ได้ด้วยนะครับผมมาไงล่ะไงล่ะนะครับผมแม่งถ่ายอย่างเท่ <laughs> แล้วมันทำอะไรได้บ้างอ่ะมันไฟอะเขาไม่ได้แน่นอนนะครับผมไอตัวนี้ถ้าไฟแล้วไม่น่าจะรอดนะ แล้วผมไปลองดูนะครับผมด้านบนนะทีนี้เราก็พาเขาวิ่งไปก่อนนะครับ จริงๆมันมีตัวของ dungeon เฮ้ยไอ้ raptor ไปแล้ว <laughs> มาดิแน่จริงก็มาดิแน่จริงก็ตามมาสิเอ้ยเดี๋ยว อ้าวมึงเจอเจนกูมึงตายแน่ raptor ส่งนกไปด้วยส่งนกไปด้วยเอ้าชู เอ้าเดี๋ยว ปืนไม่ได้ปืนไม่ได้เรื่องเลยปืนเนี่ยฮะ นกจัดการมันไป เดี๋ยวให้นกเราไปไฟกับ raptor นะผม <laughs> นกเราจะรอดไหมไป อ้าวนกไม่สนเดี๋ยวนกไม่ไฟครับผม นกมีหน้าที่คือพาบินอย่างเดียวนะผมอะไรของมึงวะเนี่ย <laughs> เฮ้ย นี่ไง คือแบบทำอะไรไม่เป็นนะ เอ้าจริงๆเหรอ <laughs> โอ้โห ไม่มีประโยชน์เลยนะฮะ มา พาบินได้อย่างเดียวครับผมไอ้ตัวนี้ มาดิ มาดิ มา ไปต่อนะครับ เดี๋ยวยังไม่บิน <laughs> ก็คือมันไฟกับใครไม่ได้นะผม ถึงเราสั่งมันก็จะไม่ไฟนะฮะ อ่ะ ไปต่อนะครับผม มันเป็นแค่พาหนะพาบินให้เราแบบ จริงๆมันก็สะดวกนะ จริงๆมันก็บินไม่ได้ช้านะครับเนี่ย ไม่ได้ช้านะทุกคน ไวใช้ได้อยู่นะเนี่ยผมขอให้มีจุดโดดที่มันเหมาะสมนะครับผม มันพาเรากลับบ้านได้เลยนะเนี่ย <laughs> เราต้องลองดูนะครับผมว่ามันจะพาผมไปได้ถึงไหนนะ นี่เรามาบินเล่นกันนะ พุบพับพุบพับนะฮะ <laughs> โอเคครับผม คงจะมาจอดตรงนี้แหละนะฮะ กดกระโดดลงก็ไม่ได้นะ ต้องให้มันถึงพื้นนะครับผม อ่ะ นะครับผม อ่ะ สำหรับนะครับผมนกจิ๋วนะวันนี้ พี่เจนสต็อปก่อนนะครับผม นกจิ๋วตัวนี้เลยนะครับผมนี่ เดี๋ยวผิด นี่นะครับผม หน้าตามันจะแบบฮาๆอย่างนี้เลยนะ เนี่ยนะครับ <laughs> อะไรของมึงเนี่ยมึงทำหน้าอะไรของมึงเนี่ยนะ คือเอาไว้บินล่อนอย่างเดียวนะผมก็ไม่สามารถเอาไว้สู้นะ หรือช่วยเราสู้ได้เนี่ยผมก็สำหรับใครที่อยากจะหามาเล่นแบบสนุกๆนะครับผมก็จับได้นะที่ป่าแดงนะ ที่ต้นไม้ใหญ่ที่ป่าเรดวูดนี่ครับผม <laughs> part นี้ก็มาสั้นๆนะครับผมก็พามาจับไอ้เจ้านกจิ๋ว บินล่อนนะครับผมบินล่อนนะก็คือร่มชูชีพของเรานั่นแหละนะ นี่เลย จัดมันเจนจัดมัน เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเนี่ยก็บรรยากาศนะครับผมจะเป็นอย่างนี้เลยนะฮะบรรยากาศการบินนะ <laughs> ก็สุโก้ยเนี่ยผมเราสามารถบังคับได้ด้วยนะครับ ก็คือการกดไปหน้าเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายนั่นแหละนะฮะก็ปกตินะครับผมนี่เลยผมสามารถบินกลับได้นะ อะไรครับผมวันนี้ก็ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมคลิปหน้าเราจะมาทำอะไรกันต่อนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม <laughs> แต่ก็คงไม่ห่างหายไปนานเท่าไหร่นะฮะวันนี้ก็ เหมือนเดิมครับผม คงจะไม่มีอะไรทำต่อนะสำหรับไอ้เจ้านกตัวนี้นะผมวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ